บทที่ 6984 ขอแต่งงาน เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะยิ้ม และพูดว่า เทรเวอร์การขอแต่งงานทางตะวันตกไม่ควรเสนอให้เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับอีกฝ่ายหรอกเหรอ ทำไมคุณถึงพูดที่นี่ เทรเวอร์เขินอายเล็กน้อย และพูดอย่างเชื่องช้า คุณเย่ไม่รู้อะไรเลย สถานการณ์ระหว่างเราสองคนค่อนข้างพิเศษนิดหน่อย ในอีก2 วัน ฉันต้องรีบกลับไปสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าร่วมการฝึกซ้อมของทีม คงต้องใช้เวลาอีกสักพัก จึงจะได้พักร้อน ฉันก็เลยบอกตะวันนาบนเครื่องบิน และตะวันนาก็ขอให้ฉันเลือกแหวนที่จะขอแต่งงาน เกรงว่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์ในการขอแต่งงาน ในขณะที่เขาพูดอย่างนั้น เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามเย่เฉิน คุณเย่ หากข้อเสนอของฉันประสบความสำเร็จ คุณจะเป็นพยานของเราในงานแต่งงานได้ไหม เย่เฉินถามเขาด้วยรอยยิ้ม ประเพณีอเมริกันของคุณควรมีบาทหลวงอยู่ในงานไม่ใช่เหรอ เทรเวอร์รีบพูดว่า ไม่สำคัญเราสามารถเปลี่ยนขั้นตอนได้ก่อนอื่น ให้สาบานต่อนักบวชจากนั้นจึงจัดงานแต่งงานและขอให้คุณเป็นพยาน เย่เฉินยิ้มและพูดว่า คุณสองคนเป็นคนดังทั้งคู่ และผมไม่ชอบที่จะออกสื่อ จะมีนักข่าวสื่อมากมายในงานแต่งงานของคุณ ดังนั้นผมจึงไม่สะดวก หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็กล่าวเสริมว่า แต่ถ้าคุณทั้งสองต้องการมาฮันนีมูนที่จีน ผมสามารถจัดงานแต่งงานแบบจีนให้คุณได้ เทรเวอร์พูดโดยไม่ลังเล เอาล่ะ ขอบคุณมากคุณเย่ จากนั้นฉันจะยืนยันรายละเอียดกับคุณหลังจากที่ข้อเสนอของฉันประสบความสำเร็จ ตะวันนารู้สึกเขินอายจึงบอกกับเซียวซูหลันว่า เทรเวอร์เป็นผู้ชายบ้านๆที่ไม่รู้วิธีเซอร์ไพรส์สาวๆ ถ้าเราพูดแบบนี้ต่อไป แม้ว่าจะมีงานแต่งงานก็จะไม่คาดหวังอะไรเลย เซียวซูหลันกล่าวด้วยรอยยิ้ม เมื่อก่อนเย่เฉินก็เป็นแบบนี้ เมื่อเราสองคนแต่งงานกันไม่มีพิธีขอแต่งงาน เราไม่มีแม้แต่พิธีแต่งงานด้วยซ้ำ นี่ก็3 ปีแล้ว คุณคิดว่ามันแปลกไหมล่ะ ตะวันนามีสีหน้าประหลาดใจ อ้าวคุณ ทำไมไม่จัดพิธีแต่งงานล่ะ เซียวซูหลันกล่าวด้วยรอยยิ้ม เราสองคนไม่ได้มีความรักแบบอิสระ ปู่ของฉันเองที่ช่วยฉันตัดสินใจเกี่ยวกับการแต่งงานครั้งนี้ ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ แล้วจึงขอให้เราแต่งงานกันโดยเร็ว ไม่นานหลังจากที่เราแต่งงานกัน ปู่ของฉันก็เสียชีวิต และเนื่องจากสถานการณ์ที่ซับซ้อนที่บ้าน เราจึงไม่เคยจัดงานแต่งงานเลย ตะวันนาไม่รู้ว่าตอนที่เย่เฉินแต่งงานกับเซียวซูหลัน เขาเป็นเพียงลูกเขยของตระกูลเซียว หลังจากชายชราเสียชีวิตเย่เฉินก็ถูกตระกูลเซียวทั้งหมดรังเกียจในขณะนั้น เลยไม่มีใครสามารถจัดงานแต่งงานให้ทั้งสองคนได้ เมื่อมองย้อนกลับไปในสมัยนั้น เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในใจ เมื่อไม่กี่ปีก่อน ใครจะรู้ว่าเขาซึ่งเป็นลูกเขยของตระกูลเซียวจะมีโอกาสลุกขึ้นยืน แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน และเหตุผลที่เขามาถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าพ่อของเขาวางแผนและจัดเตรียมทุกอย่างให้อย่างรอบคอบตลอดช่วงชีวิตของเขา เพื่อที่เย่เฉินจะได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก เมื่อได้ยินว่าเย่เฉินและเซียวซูหลันแต่งงานกันภายใต้การจัดเตรียมของผู้อาวุโสเมื่อไม่กี่ปีก่อน ตะวันนาก็ยิ่งอยากรู้เกี่ยวกับเย่เฉินมากขึ้น เพื่อจะได้ใช้เวลาร่วมกับเย่เฉินมากขึ้น เธอริเริ่มพูดถึงผู้อำนวยการฮวงจุ้ยกับเซียวซูหลัน และกล่าวว่า คุณนายเย่ตอนที่ฉันอยู่ที่โตเกียว ฉันโชคดีพอที่จะเห็นความมหัศจรรย์ของฮวงจุ้ย และฉันโชคดีที่ได้เห็นงานของคุณเย่ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านฮวงจุ้ย ดังนั้นสำหรับการแสดงนี้ในประเทศจีน เราจึงจ้างคุณเย่เป็นผู้อำนวยการด้านฮวงจุ้ย หลังจากการแสดงในปีนี้ คุณเย่อาจออกจากบ้านไปสักระยะหนึ่ง ตามระยะเวลาที่จะร่วมงานกับทีมของเรา โปรดอย่าตำหนิเรา บทที่ 6985 เซียวซูหลันพูดอย่างเร่งรีบ เป็นไปได้ยังไงเย่เฉิน ออกไปทำงานไม่ใช่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง เรื่องนี้ฉันเข้าใจได้ตราบใดที่เขาสามารถช่วยคุณได้จริงๆ เทรเวอร์ที่อยู่ด้านข้างรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย เขารู้ว่าตะวันนาชอบเย่เฉินอยู่ในใจ และเขากำลังจะกลับอเมริกา แต่ตะวันนาต้องแสดงร่วมกับเย่เฉินให้จบทั้งกลางวันและกลางคืน ถึงตอนนั้นไม่รู้ว่าเธอจะรู้สึกอย่างไรกับเย่เฉิน เขาจะถูกระเหิดหายไปหรือไม่ แต่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาไม่ได้แค่ตามตะวันนาเท่านั้น แต่เธอมักจะพาเขาไปทุกที่ด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว และมักจะขอให้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปรับเขาในเมืองที่เขาทำการแข่งขันด้วย ทำให้เขาต้องทนทุกข์กับการเยาะเย้ยจากสื่อมากมาย ความสามารถของเขาในการหาเงินนั้นด้อยกว่าแฟนสาวของเขามาก ต้องขอบคุณแฟนสาวของเขาที่เขาสามารถบินไปรอบๆด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวได้ทุกวัน เขาไม่สามารถขึ้นเครื่องบินโดยไม่ถูกเยาะเย้ยได้ แต่ถ้าเขาละทิ้งความเป็นนักเบสบอลอาชีพ และติดตามแฟนทุกวัน เขาก็กลัวว่าจะถูกแฟนคลับและสื่อนินทา นี่ก็หมายความว่าในครั้งนี้เขาต้องกลับอเมริกา และการจากไปของเขา ถ้าหากตะวันนาเข้ากับเย่เฉิน ตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน เขาเชื่อว่าเย่เฉินจะไม่มีเจตนาชั่วร้ายต่อตะวันนา แต่เขากังวลจริงๆว่าตะวันนาจะสูญเสียการควบคุมและใช้ความคิดริเริ่มที่จะให้ท่าต่อเย่เฉิน ในเวลานี้เย่เฉินคิดว่าภรรยาของเขายังอยากดูคอนเสิร์ตของตะวันนาอยู่ จึงพูดว่ายังไงก็ตามตะวันนาคราวนี้ที่ฉางอิงตั๋วถูกจับสลากกันหมดแล้ว ผมกับซูหลันต่างโชคไม่ดี คุณเปิดประตูหลังให้เราสองคน เพื่อที่เราจะได้ชมการแสดงของคุณหลังเวทีได้ไหม ตะวันนายิ้มแล้วกล่าวว่าไม่มีปัญหาแน่นอนทีมงานกำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อผลิตสื่อการแสดง ฉันจะขอให้ทำป้ายที่ปรึกษาพิเศษ2ป้าย แล้วเข้าออกหลังเวทีได้ตามใจชอบ ระหว่างที่ฉันกำลังเตรียมตัวอยู่ในสถานที่จัดงาน พวกคุณก็เข้ามาคุยกับฉันได้เวลาฉันแสดงบนเวที คุณสามารถชมได้จากทั้งสองด้านของเวที พูดง่ายๆ ก็คือคุณมีอิสระและสามารถไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการ เซียวซูหลันรู้สึกตื่นเต้น แต่นางอดไม่ได้ที่จะถามเธอว่า ฉันจะสร้างปัญหาให้คุณหรือเปล่า ตะวันนาโบกมือแล้วพูดว่า เป็นไปได้ยังไงปกติ ฉันมักจะรู้สึกผ่อนคลายมาก เมื่อได้อยู่ร่วมกับทีมงานหลังเวที ถ้าคุณอยู่ที่นี่ฉันจะผ่อนคลายมากขึ้นอย่างแน่นอน เซียวซูหลันมีความสุขมากและพูดอย่างรวดเร็ว ขอบคุณมากคุณสวีท เราจะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะไม่สร้างปัญหาให้กับคุณ ตะวันนาอยากเข้าใกล้เซียวซูหลันมาก จึงจับมือแล้วพูดว่า จริงๆ แล้วตอนที่ฉันเจอคุณเย่ครั้งแรกฉันกับคุณเย่ยังทะเลาะกันอยู่บ้าง เพราะเราไม่ตกลงกันในบางประเด็น แต่ต่อมาคุณเย่ทำให้ฉันเข้าใจมาก ฉันยังหวงแหนชะตากรรมของการรู้จักคุณ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณ ดังนั้นหากคุณยินดีที่จะเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน โปรดอย่าสุภาพกับฉัน เซียวซูหลันเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติและพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตะวันนากล่าวเสริมว่าไม่ทราบว่าคุณนายเย่ทำงานประเภทไหน แต่ถ้าคุณไม่มีงานอื่นใดในช่วงนี้ ก็สามารถมาได้ทุกคอนเสิร์ตในจีน ขณะที่เธอพูดเธอก็ถามอย่างจงใจ ไม่ทราบว่าคุณนายเย่มีเวลาไปดูคอนเสิร์ตทั้ง4ที่ในจินหลิงรวมทั้งที่อื่นด้วยหรือเปล่า เซียวซูหลันพูดอย่างเร่งรีบ ฉันเปิดบริษัทออกแบบของตัวเอง ฉันมักจะมีธุรกิจมากมายและยุ่งมาก ในจินหลิงคงจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นที่อื่นฉันคงไม่สามารถที่จะปลีกตัวไปได้ แต่ในจินหลิงฉันไม่พลาดแน่นอน ตะวันนาดูเสียใจแต่จริงๆแล้วเธอแอบมีความสุข เธอถามเซียวซูหลันอย่างจงใจ เพราะเธอต้องการทราบว่าเซียวซูหลันจะปรากฏตัวร่วมกับเย่เฉินในคอนเสิร์ต 20 ครั้งถัดไปหรือไม่ เมื่อเซียวซูหลันบอกว่าเธอไม่สามารถไปได้ในอีก 16 คอนเสิร์ตถัดไป ภายนอกเธอดูเสียใจ แต่ในใจเธอกลับรู้สึกตื่นเต้น